โปรดสแกน QR Code หรืออุดหนุนสินค้าปักตะกร้าในคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเราทีมงาน Wow Story ให้มีกำลังใจและอยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนด้วยหัวใจค่ะ
ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2569 คนเกิดปีฉลู ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีฉลู คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในสายเลือด ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็มักยึดมั่นในหลักความถูกต้องเสมอ เป็นคนใจเย็น มีสติ และไม่ทำอะไรโดยไม่ผ่านการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ไม่หวั่นไหวกับคำนินทาว่าร้าย หรือเรื่องหยุมหยิมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ คุณมีวิธีรับมือกับความวุ่นวาย ด้วยการใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะรู้ว่าอารมณ์ที่ไม่มั่นคงนั้น ไม่เคยพาใครไปถึงจุดหมายได้อย่างแท้จริง เมื่อไรก็ตามที่คุณครุ่นคิดพิจารณา และปล่อยให้ความคิดตกผลึกจนแน่ใจ คุณถึงจะเริ่มลงมือทำอย่างจริงจัง และเมื่อได้เริ่มแล้ว ทุกขั้นตอนจะถูกดำเนินไปด้วยความระมัดระวัง แม้จะดูเชื่องช้าในสายตาผู้อื่น แต่สำหรับคุณแล้ว ทุกก้าวที่เดิน คือก้าวที่มั่นคง และไม่ถอยหลัง คุณอาจทำสิ่งต่างๆไปอย่างเงียบๆ ไม่เร่งรีบ แต่มีวินัยและความอดทนเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิกอะไรง่ายๆ เมื่อเจออุปสรรค คุณจะไม่หนี แต่จะค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ จนผ่านพ้นไปด้วยสติและความแน่วแน่ ในช่วงแรกของเส้นทางชีวิตหรือการทำงาน คุณอาจดูเป็นคนที่เดินช้า เหมือนวัวตีนปลาย ขณะที่คนอื่นดูเหมือนจะวิ่งนำหน้าไปไกล แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค่อยๆตีตื้นขึ้นมา และในตอนท้าย มักเป็นคุณที่เข้าเส้นชัยอย่างสง่างาม ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะความภาคเพียรและความมั่นคงในจิตใจ ดังนั้น หากใครมองหาความเร้าใจ ต้องยอมรับว่า คนเกิดปีนักษัตริย์อื่นอาจจะเหมาะกว่า แต่ถ้าต้องการความแน่นอน ความชัวร์และความสบายใจ ก็ต้องยกให้คนเกิดปีฉลูอย่างคุณนี่แหละเป็นที่หนึ่ง คุณมีความชัดเจนในตนเองสูงมาก รู้ดีว่าต้องการอะไร และอะไรที่ไม่ใช่สำหรับตน เมื่อไม่สนใจสิ่งใดแล้ว ก็ยากที่จะถูกโน้มน้าวให้เปลี่ยนใจ เป็นลักษณะของคนที่มีความมั่นคง ทั้งในความคิดและการกระทำ เพื่อนฝูงมักให้ความไว้วางใจ เพราะคุณไม่ใช่คนพูดมาก แต่ทุกคำที่พูดล้วนจริงใจ และพร้อมยืนเคียงข้างเมื่อมีปัญหา อย่างไรก็ตาม ในด้านความรัก คนรักของคุณอาจรู้สึกน้อยใจอยู่บ้าง เพราะคุณไม่ใช่คนหวาน ไม่ค่อยพูดคำโรแมนติก แต่คุณแสดงความรักผ่านการกระทำ ผ่านการดูแลเอาใจใส่ และอยู่เคียงข้างในวันที่อีกฝ่ายต้องการที่สุด นี่คือความโรแมนติกในแบบคลาสสิกของคนปีฉลู ไม่ฉูดฉาด แต่มั่นคง ยั่งยืน และจริงใจ นิสัยโดยทั่วไปของคุณคือ ขยัน อดทน ซื่อสัตย์ และมัธยัสถ์ รู้จักคุณค่าของเงินและเวลา ชีวิตของคุณจึงมักไม่ตกต่ำหรืออับจน เพราะคุณไม่ฟุ้งเฟ้อ และไม่ประมาทในเรื่องการใช้จ่าย เพียงแต่ควรระวัง อย่าให้ความมั่นคงกลายเป็นความดื้อดึง เปิดใจรับฟังผู้อื่นบ้าง จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น และก้าวหน้าได้เร็วขึ้น ในด้านสุขภาพ คนเกิดปีฉลูเป็นคนธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะภายในอย่าง ม้าม ตับอ่อน และกระเพาะอาหาร หากธาตุดินเสียสมดุล จะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและการดูดซึม จึงควรใส่ใจเรื่องการกินให้มากขึ้น โดยเฉพาะอาหารที่ช่วยกระตุ้นธาตุไฟ เช่น ขิง ซึ่งเหมาะกับคุณอย่างยิ่ง การดื่มน้ำขิงอุ่นๆเป็นประจำ จะช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้น ลดอาการแน่นท้อง และเสริมพลังให้ร่างกายอบอุ่นจากภายใน นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการอดอาหาร หรือกินไม่เป็นเวลา เพราะอาจส่งผลต่อระบบม้ามและตับอ่อนในระยะยาว โดยสรุปแล้ว คุณคือผู้ที่มีเสน่ห์ในความนิ่ง แข็งแกร่งในความสงบ และมั่นคงในทุกย่างก้าวของชีวิต ช้าแต่มั่นใจ ดื้อแต่มีเหตุผล และซื่อสัตย์ต่อหัวใจตนเองเสมอ นี่คือเอกลักษณ์ของคนเกิดปีฉลู ที่ไม่ต้องเร่งรีบ แต่ก็มักถึงเป้าหมายก่อนใครเสมอ คนเกิดปีฉลู ธาตุทอง สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ในปีพุทธศักราช 2504 อายุ 65 ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้คนที่เกิดปีฉลู ธาตุทอง มีพื้นฐานความมั่นคงภายในสูง เป็นคนที่คิดก่อนทำ เดินทีละก้าวอย่างแน่วแน่ ลักษณะนิสัยเช่นนี้ ช่วยให้คุณสามารถวางแผนชีวิตได้อย่างมีทิศทาง และไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคภายนอกง่ายนัก ดาวเทียนจีทำให้คุณมีความรอบคอบ ลึกซึ้ง สามารถประเมินสถานการณ์ได้ดี มองปัญหาในเชิงโครงสร้าง และจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังได้ถูกต้อง ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบรีบเร่ง แต่เป็นการคิดวิเคราะห์อย่างสุขุม ส่งผลให้การตัดสินใจส่วนใหญ่ในปีนี้ ค่อนข้างแม่นยำและมีเหตุมีผล ดาวลกชุน หนุนเรื่องการสร้างฐานะ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งที่เป็นรากฐานในระยะยาว เช่น การสร้างบ้าน การเริ่มธุรกิจที่ค่อยเป็นค่อยไป หรือการวางแผนเก็บทรัพย์เพื่อความมั่นคงในอนาคต พลังของดาวนี้ไม่ใช่การเติบโตเร็ว แต่เป็นการวางเสาหลักให้แข็งแรง ยิ่งทำพร้อมความอดทน ก็จะยิ่งเห็นผล อย่างไรก็ตาม ต้องระวังอิทธิพลของดาวแปะโฮและดาวฮั่วซิง ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรีบร้อน ความใจร้อนที่อาจนำไปสู่ความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจ รวมถึงความวุ่นวายที่เกิดจากอารมณ์ตนเอง จึงควรระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย หรือการทะเลาะที่ไม่จำเป็น หากมีเรื่องสำคัญ ควรหยุดตั้งสติ ก่อนตัดสินใจก้าวต่อ ดังนั้น คติที่ควรยึดถือในปีนี้คือ ความแข็งและความอ่อน ต้องผสานกันอย่างเหมาะสม ไม่ใช่แข็งทื่อในทุกเรื่อง และไม่ใช่อ่อนจนถูกครอบงำ แต่เป็นการรู้เวลาว่าเมื่อไรควรเด็ดขาด และเมื่อไรควรผ่อนปรน ความสำเร็จของปีนี้ อยู่ที่การรักษาจังหวะชีวิตอย่างสมดุล เดินหน้าอย่างมั่นคง แต่ไม่ดึงตึงเกินไป ยืดหยุ่นได้เมื่อจำเป็น ช้าบ้าง เร็วบ้าง ตามกาละและเวลา ด้านการงาน การงานในปีนี้มีแนวโน้มจะก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และการบริหารจัดการหลายปัจจัยพร้อมกัน ดาวเทียนจีจรเข้ามา ให้คุณสมบัติด้านปัญญา ช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์ปัญหาที่ซับซ้อน แล้วหาทางออกที่เหมาะสมได้อย่างมีชั้นเชิง ไม่เพียงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แต่ยังสามารถวางแผนระยะยาวได้อย่างมั่นคง ในขณะเดียวกัน ดาวลกชุนยังช่วยสนับสนุนเรื่องผลลัพธ์ของงานให้เกิดผลประโยชน์ ทั้งในเชิงรายได้และชื่อเสียง หรืออาจหมายถึงการได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ใหญ่ หรือสถาปนาตนเองในองค์กรให้มั่นคงขึ้น หากคุณทำธุรกิจ ปีนี้สามารถขยายงาน หรือวางรากฐานใหม่ได้ โดยมีโอกาสสำเร็จสูง ตราบใดที่คุณยังรักษาความรอบคอบ และไม่ประมาท อย่างไรก็ตาม ต้องระวังพลังจากดาวอัปมงคลที่เคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน ซึ่งกระตุ้นให้เกิดภาวะใจร้อน ยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากเกินไป หรือมีท่าทีเคร่งครัด จนผู้อื่นรู้สึกอึดอัด ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในที่ทำงาน หรือบั่นทอนทีมงานโดยไม่รู้ตัว ช่วงนี้จึงต้องบริหารทั้งความคิดและอารมณ์ไปพร้อมกัน อย่าด่วนตัดสินผู้อื่นจากเพียงข้อมูลผิวเผิน และอย่าเร่งผลลัพธ์เร็วเกินกว่าจังหวะที่เหมาะสม คติจีนที่เหมาะสำหรับปีนี้คือ ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความแน่วแน่เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรู้จักผ่อนและเร่งตามจังหวะ การรักษาความยืดหยุ่นในความคิดเห็น พร้อมเปิดใจรับฟังผู้อื่น จะช่วยให้คุณเดินหน้าอย่างมั่นคงและสง่างาม งานสำเร็จเพราะความรอบคอบและงอกงาม เพราะคุณรู้จักวางใจให้สมดุลกับสถานการณ์ ด้านโชคลาภ การเงินปีนี้มีเกณฑ์มั่นคง โครงสร้างภาพรวมทางดวง แสดงให้เห็นว่า พลังของดาวลกชุนเข้ามาช่วยเสริมเรื่องการเงิน การออม และการวางแผนระยะยาว ทำให้คุณมีโอกาสสร้างฐานะที่มั่นคงขึ้น ถ้าดำเนินการอย่างมีระเบียบและมีวินัย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ภาพรวมจะดี แต่ยังมีดาวฮั่วซิง ที่ส่งผลในเชิงกระตุ้นอารมณ์ โดยเฉพาะการตัดสินใจที่เกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป หรือการใช้จ่ายเพราะความอยากชั่วขณะ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้สถานะการเงินที่ควรจะมั่นคง เกิดความสั่นคลอนโดยไม่จำเป็น จึงควรตระหนักว่าการตัดสินใจด้านการเงินในช่วงปีนี้ ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและการไตร่ตรอง ไม่ใช่เพียงความรู้สึกหรือคำชักชวนจากบุคคลรอบตัว หากมีการลงทุน ควรศึกษาเงื่อนไข ทบทวนความเสี่ยง และตั้งขอบเขตงบประมาณที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้กระทบต่อเงินที่ใช้จ่ายประจำ หรือเงินสำรอง อีกประเด็นสำคัญคือ คุณควรมีเงินสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉิน อย่างน้อย ก็ในระดับที่เพียงพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เพราะต่อให้ดวงชะตาส่งเสริม แต่ความผันผวนในสภาพเศรษฐกิจก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ คติจีนที่เหมาะสำหรับปีนี้คือ เมื่ออยู่ในความสงบ ควรคิดถึงภัยที่จะมา เป็นการเตือนให้ไม่ประมาท แม้ช่วงเวลานี้ ทุกอย่างดูนิ่งและมั่นคง ก็ยังต้องเตรียมพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้น ภาพรวมเรื่องโชคลาภและการเงินในปีนี้ถือว่าดี มีโอกาสสร้างฐานะให้แน่นขึ้น แต่ควรบริหารด้วยสติ และรักษาสมดุลระหว่างการใช้จ่ายกับการเก็บออมไว้ให้ดี เพื่อให้ความมั่นคงนี้ยังคงอยู่ได้อย่างยาวนานและยั่งยืน ด้านความรัก ความรักปีนี้ของคนปีฉลูธาตุทองยังคงมีพื้นฐานที่มั่นคงและหนักแน่น ทว่าความหนักแน่นนี้อาจกลายเป็นความเข้มงวดเกินพอดีได้ โดยเฉพาะในเรื่องของมาตรฐานและความคาดหวัง เพราะคนปีฉลูธาตุทองมักเป็นคนที่จริงจัง ให้ความหมายกับคำว่าความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง และต้องการให้ความรักดำเนินไปอย่างมีระเบียบและชัดเจน สำหรับคนโสด ปีนี้มีโอกาสพบเจอคนที่มีคุณภาพ ทั้งในเชิงนิสัย และแนวความคิดที่สอดคล้องกัน แต่สิ่งที่ควรระวังคือ การตั้งกรอบ หรือเงื่อนไขในใจที่สูงจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้มองข้ามคนที่จริงใจ หรือทำให้โอกาสดีๆผ่านไปอย่างไม่รู้ตัว การเปิดใจ ลดความคาดหวังบางส่วน จะทำให้ความรักมีพื้นที่ในการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ควรให้ความสำคัญกับการรับฟัง และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความรักของคนปีฉลูธาตุทองนั้นมั่นคงจริง แต่เมื่อมีความตึงเครียด ก็อาจทำให้เกิดความเงียบ และความห่างเหินขึ้นได้ การพูดคุยตรงไปตรงมา แต่แฝงด้วยความอ่อนโยน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างราบรื่น การให้พื้นที่แก่กันในยามจำเป็น และการอยู่เคียงข้างในยามที่อีกฝ่ายต้องการ คือสิ่งสำคัญในปีนี้ คติจีนที่เหมาะคือ เคารพกันดุจแขกผู้มาเยือน ความรักจึงยืนยาว คำกล่าวนี้สื่อให้เห็นว่า แม้จะใกล้ชิดกันเพียงใด ก็อย่าลืมการให้เกียรติ การรักษาน้ำใจ และการมองอีกฝ่ายด้วยคุณค่าที่ควรได้รับ ความรักที่มีรากฐานบนความเข้าใจ และการเคารพซึ่งกันและกัน จะมั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่เพียงเพราะความผูกพัน แต่เพราะทั้งสองฝ่าย เลือกที่จะดูแลหัวใจของกันและกันอย่างสม่ำเสมอ ด้านสุขภาพ สุขภาพของคนปีฉลูธาตุทองในปีนี้ ควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะมีแนวโน้มเกิดความเครียดสะสม จากภาระหน้าที่ที่มากขึ้น หรือจากเหตุการณ์ที่ต้องแบกรับ ความเหนื่อยล้าอาจไม่ได้แสดงออกทันที แต่จะค่อยๆสะสม จนกระทั่งส่งผลต่อทั้งสภาพจิตใจและร่างกาย โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ อาการภูมิแพ้ รวมถึงอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ดาวร้ายที่โคจรเข้ามาในปีนี้เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังอุบัติเหตุจากความประมาทหรือการเร่งรีบเกินความจำเป็น กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรงานบ้านหรือการเดินทางควรทำอย่างมีสติ และไม่ใช้ร่างกายเกินกำลังหากรู้สึกเหนื่อยหรือวิงเวียนควรหยุดพักก่อนเสมอ ดาวฮั่วซิงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับไฟความร้อนและอารมณ์ที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจึงชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวกับความเครียดในเชิงอารมณ์ เช่นความดันโลหิตขึ้นสูงอาการใจสั่นไมเกรนหรือความผิดปกติของระบบย่อยอาหารที่เกิดขึ้นเพราะอารมณ์ไม่มั่นคงการปล่อยให้อารมณ์เป็นผู้ควบคุมจะทำให้ร่างกายเสียสมดุลง่ายกว่าปกติ คติจีนที่ควรยึดในปีนี้คือ เมื่อใจสงบกายย่อมเย็นตาม ความสงบนั้นไม่ใช่การปฏิเสธปัญหาแต่คือการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองไม่ตอบสนองด้วยความเร่งรีบหรือหุนหันพลันแล่น เพราะจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่เริ่มจากสภาพจิตใจที่มั่นคงและผ่อนคลายหากสามารถฝึกให้ใจนิ่งจัดการความเครียดอย่างเป็นระบบเช่นฝึกหายใจลึกๆปรับเวลานอนหรือจัดสรรตารางงานให้สมดุลร่างกายจะค่อยๆฟื้นตัวและกลับมามีพลัง ปีนี้จึงไม่ใช่ปีแห่งการเร่งร่างกายแต่เป็นปีแห่งการรู้จักชะลอเติมพลังภายในและให้ความสำคัญกับภาวะสงบของจิตใจเป็นอันดับแรก ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีฉลูในปีนี้ได้แก่ 5 6 8 1 4 5 2 0 3 วัตถุมงคลประจำปีฉลูได้แก่ เทพไฉสิงทิศใต้เทพเจ้าไฉสื่อเจอ หรือเทพแห่งการเรียกทรัพย์สิน สำหรับบ้านพักอาศัยควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือสำหรับร้านค้าหรือที่ทำงานควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนดหรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู